คุณหมอวรงค์นะครับตอกทักษิณยังไม่สำนึกนะครับว่าเคยโกงชาติ ชี้นะครับเป็นโรคหลอกตัวเองเพื่อให้คนสนใจนะครับนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมคุณผู้ชม หัวหน้าพรรคไทยภักดีนะครับได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ของคุณหมอวรงค์เองนะครับระบุเอาไว้ว่านะครับอย่างนี้แฮชแท็กนะครับวันเกิดทักษิณวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ครบรอบวันเกิดนายทักษิณมีการปล่อยคลิปเด็ดที่สังคมไทยต้องจับตามองโดยเฉพาะวลีเด็ดผมเองอันนี้คุณหมอวรงค์ยกวลีของคุณทักษิณขึ้นมานะฮะผมเองผมสั่งครอบครัวแล้วนะตายไม่เผาให้เก็บไว้เก็บร่างไว้ไม่ให้เผานี่คือสิ่งที่ผมต้องการให้การต่อสู้ของผมให้ชีวิตผมเป็นอมตะของครอบครัวและก็ของลูกหลานด้วยนะคุณหมอวรงค์ก็บอกว่าผมเห็นสิ่งที่นายทักษิณพูดมันสะท้อนตัวตนที่น่าสนใจของนายทักษิณที่หลายคนพูดกันว่าโกหกตัวเองจนตัวเองเชื่อในสิ่งที่ตนเองโกหกเออนะครับผมจำได้ว่าเมื่อผมสนใจการเมืองใหม่ๆโดยปกติผมจะเลือกพรรคเก่าแก่มาโดยตลอดแต่ผมเลือกพรรคนายทักษิณเพราะผมคิดว่าเขารวยแล้วไม่โกงคงอยากมาช่วยคนยากคนจนหลังจากที่ผมได้ศึกษาข้อมูลพบว่าเขามีวิธีการโกงที่แยบยลที่เรียกกันว่าทุจริตเชิงนโยบายโดยเฉพาะโครงการดาวเทียมไทยคมที่ผมศึกษาผมคิดเลยว่าคนแบบนี้อันตรายมากโกงชาติจนร่ำรวยแล้วยังไม่สำนึก ผมแปลกใจมากที่เขาและบริวารกล้าโจมตีการรัฐประหารและผลพวงของการรัฐประหารทั้งๆที่เขาร่ำรวยจากโครงการดาวเทียมที่เป็นผลพวงจากการรัฐประหารมีภาพแชร์ในโซเชียลที่ถ่ายภาพกับพลเอกสุนทรคงสมพงศ์นะครับหลังจากนั้นมาตลอดผมเจอคำพูดที่กลิ้งกลอกจนผมมีความรู้สึกว่าคนคนนี้แปลกพูดโกหกโดยไม่มีสำนึกแม้แต่น้อยว่าตนเองสร้างปัญหาต่อชาติบ้านเมืองขนาดไหนทุจริตขนาดไหนทั้งๆที่ศาลฎีกาตัดสินแล้วแต่พยายามสื่อสารว่าถูกกลั่นแกล้ง การออกมาพูดเนื่องในวันเกิดว่าตายแล้วไม่ต้องเผาเพื่อเป็นการสะท้อนการต่อสู้ของตนเองมันก็บ่งบอกถึงความคิดของนายทักษิณเหมือนเดิมคือไม่มีสำนึกแม้แต่น้อยเลยว่าตนเองทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่ก็ทำเหมือนกับว่าตนเองเก่งดีมีความสามารถแล้วถูกกลั่นแกล้ง ผมไม่ได้กล่าวหานายทักษิณแต่ผมเคยอ่านหนังสือเจอโรคหลอกตัวเองหรือโกหกตัวเองที่ในวงการจิตวิทยาเรียกว่า pathological liar นะครับคืออาการผิดปกติที่ทำให้พูดโกหกได้เรื่อยๆโดยจุดประสงค์ก็คือเรียกร้องความสนใจหรือมีความต้องการที่จะเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองนะครับคุณหมอวรงค์บอกว่าผมอยากบอกว่า สังคมไทยทั่วๆไปเป็นสังคมที่ให้อภัยแต่คนคนนั้นต้องมีสำนึกถ้าไม่มีสำนึกสังคมไทยมักจะไม่ยอมดังนั้นคนในครอบครัวคนใกล้ชิดลิ้วล้อในพรรคน่าจะต้องมีการตักเตือนให้คิดหลายๆมิติกับสิ่งที่เกิดกับตนเองและครอบครัวผมคิดว่าถ้ามีการตักเตือนบ้างให้คิดในมุมเลวร้ายที่ตนเองทำกับประเทศบ้างแล้วมาให้กลบสิ่งกับสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงน่าจะทำให้มีโอกาสสำนึก แล้วชีวิตจะได้ปล่อยวางประเทศชาติก็เดินต่อชีวิตตนเองก็จะมีความสุขในบั้นปลายแต่ถ้าคนในครอบครัวคนใกล้ชิดไม่เตือนให้รู้จักคิดคิดแต่ตนเองเป็นคนเก่งคนถูกไม่เคยทำผิดไม่เคยโกงชาติมีแต่คนอิจฉากลั่นแกล้งตนถ้าคิดมุมเดียวแบบนี้ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับ